สวัสดีครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านครับผม มาตัดกล้วยครับ กล้วยน้ำว้าเครือใหญ่ๆอีกแล้วนะครับผม เพิ่นมีคนคอมเมนต์ว่าให้ตัดอันกลางต้นมันครับ เบิ่งวิธีตัดกลางต้นครับผม <laughs> กล้วยอยู่นี่นี่
บ่ได้เอาเนี้ยแท่งนะ
มัน มันยาวมันสูงนะครับ กูเทื่อมีแต่ตัดเหง้าเลย เพิ่นบอกว่าให้ตัดกลางต้นนะครับ แล้วก็ให้มันพับลงมา มันจั่งบ่ถึงพื้น เอา เอา ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้ว เป็นจั่งใดน้อ แนม แนมเห็นบ่ มุมนี้คือบ่เห็นวะ สิบ่หักใส่เจ้าของบ่ เอ้า เบิ่ง เบิ่งมุมนี้ครับ โอ้ นี่ดิตัวมันสุกครับผมนี่ นี่เพิ่นลักสุก แก่จนสุกครับ อู้ ตัดประมาณ
เดี๋ยวเอาเนี้ยมาตัด
สองเมตร จากหม้องตัดไปหาอันเครือเพิ่น ลงมานี่ก็สิ โอ้ ประมาณสี่เมตรครับ ลงมาพื้น เอา เบิ่งว่าสิฮอดพื้นบ่ครับ นี่ มันคือมิดจีดีล่ะพ่อ แต่มันลงมาเรื่อยๆอยู่นะครับ อ้าว สีเหลือง ลักสุกแล้วครับผม กล้วยลักสุกก่อน เบิ่งครับ นี่ เบิ่งมุมไกลๆ เป็นซองเข้าไปเลย
ปีหลายครับ
คือบ่ตัดใบมันออกก่อนพ่อ
ตัดไปแล้วนี่
ใบตองก็ใหญ่ขนาดนะครับ
พอละสามละสี่เว้ย
กอละสามละสี่อันเครือบ่ เอา ถ้าเบิ่งครับ ตัดออกเป็นแปลนล่ะ ขนาดป่ากล้วยน้อยน้อยนี่ก็ยุงหลายนะครับ เอา เบิ่งช็อตเด็ด เอา มันสิหักลงมาถึงพื้นบ่ครับ ถ้าเบิ่งรอชม พู้นมันไปพาดใส่ต้นนั้น ต้นนั้นก็บ่แม่นใกล้ออกแล้วบ่นั่น จ่อแล้วบ่จัก ใบห้วนแล้วบ่ เอาลงมาแล้ว อึ๊บ นี่ โอ้
นี่นะครับ
ลงมายืนเทียบเบิ่งพ่อ ใกล้ๆเบิ่ง มันใหญ่ปานใด ให้เห็นความใหญ่มัน เบิ่งครับพู้นน่ะ
กล้วยนาเลี้ยง
อุ้ย ขนาดกล้วยหน้าแล้ง
แก่กะสิบ่กลมดีซ้ำ
เบิ่งครับมุมไกล
กับกล้วยหน้าฝน
ๆนี่
มันดกโพด
มันดกโพด มันเลย
หน่วยมันเลยหนีบ
มันเลยบ่ อั่นทรงบ่ได้เลยเนาะ
อืม มันทีแท้
มันบ่งามเลย เบิ่ง เบิ่งครับ นี่เบิ่ง เบิ่งติล่ะ
จักหน้าแล้งหรือหน้าฝนดอกน้ำเต็มคันนาอยู่
มันจั่งใดล่ะ มันแหย่กันออกมา มันบ่เบิ่งเป็นหวีเลย กล้วยอีกหวีหนึ่งสิไปเป็นแฝดอีกหวีหนึ่งซั้นบ่จัก <laughs> มันติดกันเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบเก้าหน่วยหวีนี่ สิบเก้ายี่สิบ
นี่
ยี่สิบ
สามสี่หวีเทิงนี่สิเบิ่งเป็นหวีอยู่นะครับ แต่ทางใต้ลงมานี่ นี่ อยู่ซื่อนี่นี่ เบิ่งนะครับ มัน
มันที
เบิ่งบ่ออกเลยว่าหวีใดเป็นหวีใด หน่วยใดเป็นหวีใด แนมเบิ่งว่าแม่นหนามบักมี่เด้อแหม เบิ่งครับ พู้นน่ะ ตัวนี้ก็ แก่จนสุก
สั่งซะ
มาลัก อั่น สุกก่อน แนมเบิ่งมันก็บ่แก่ปานใดเนาะตัวทางใต้ แต่บัดทางเทิงจนว่าสุก เอ้า
กล้วยหนาแรกกล้วยหนาแรก
กล้วยหน้าแล้ง ก็สิได้ตัดอยู่เรื่อยเรื่อยนะครับผม รายได้จากกล้วยเราก็ มีเข้ามาเรื่อยเรื่อย
สอง
ในสวนเราก็มีรายได้จากกล้วยจากข่านะครับ
แปดเก้าสิบโอ้พอดียี่สิบพอดี
จากข่าเหลือง
ยี่สิบหน่วยวีนี่
หวีใดหวีสุกนี่บ่
ว่า
หวีนี่
ยี่สิบหน่วย
อู้ ยี่สิบหน่วยครับผม พู้นน่ะ เบิ่งยืนเทียบนะครับ
แปด
ถ้าแม่นมันเรียงงามงามนี่สิปานใดนะครับ เครือมันสิบ่ อั่น
มันออกติดติดกันโพดมัน
สิบ่ส่ำหม้องมือจับพู้นบ่
แต่ละหวีมันบ่ห่างมันบ่หวี
คันมันเรียงกัน เบิ่งแหมหน่วยมันจนส้นเข้าไป อันทางใต้กันเลยแหมหน่วยนี่ มันหม่นเข้าไปใต้เลยครับนี่
เงี้ย
มันบ่ออกมาเลยนี่
เบิ่งนี่ โอ้ยหนีบกันอยู่เว้ย
มันบ่เป็นกล้วย <laughs> บ่เป็นหวีเป็นหยังเลย
เอา
บ่มีระเบียบเลย
เอาจับไว้ตัด เอาเอาไปอีกกันตัดต้นลงมา
โอ้
โอ้ย เอา
อ้าว ตัดต้นลงก็ ก็สิมีลุงนะครับ เพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นก็สิมาเอา เพิ่นไปสับสับสับ เพิ่นได้สมใส่ห้ำนำบ่พ่อ สม สมอยู่เนาะ ต้องสมใส่ห้ำนำนะครับ เอาต้นหนึ่งนี่ อู้ ได้หลายเติบนะครับ ต้นหนึ่งนี่
สี่ไปแล้วหนึ่ง
อันกอนี่บ่ นี่นะครับ ผลดีจากการเอาไว้หลายๆต้นนะครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดปลูกเป็นสวนเพิ่นสิเอาไว้กอละเครือนะครับ อันนี้ออกกอละสามสี่เครือ นี่
จบ
เดี๋ยวก็บอกเพิ่นมาเอาเพิ่นก็สิขี่รถเข้ามาเอานะครับ ไปงัวเพิ่น
เริ่มแต่ง
คันเพิ่นบ่มาเอามันก็สิเปื่อยลงเป็นปุ๋ยคือเก่านะครับ พวกใบพวกหยังมัน
แต่มันหลายปีเขาก็ย้ายมันขึ้นหลายหลาย
บ่ต้องให้มันขึ้นหลายบ่
เออมันหลายปีขึ้น
แต่ว่ากล้วยนี่กำลังได้ปีเดียวเนาะ
ปีสองสองปีอะ
สิเข้าสองบ่ อันนั้นเบิ่งครับ ต้นนั้นว่าแม่นกล้วยอิหยังเอาโลด <laughs> ต้นน้อยน้อยยาวยาวนะครับ
มันชิงกันขึ้น
มันต้นอื่นก็สูงหลายมันก็ซิงกันขึ้นบาดนี้ ใบเพิ่นมันบ่กางออกเลยนะครับ มันยาวจดโลดขึ้นเลย <laughs> ต้นนี้คือกันครับนี่ ปีเพิ่นก็น้อยน้อยยาวยาว ได้จักเครือวะ โอ้ อั่น ได้จักหวีวะ สี่หวีบ่ สี่หวีแหล้วเนาะ ถึงบ่
ที่วีแต่ว่าทีที
แต่ว่ามันเรียงงามอยู่เดะ <laughs>
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบหกหน่วยสี่
อืมครับ มื้อนี้น้ำก็ยังยังคือเก่านะครับ
ตัวนี้ได้จะเครื่องโอ้ยว่าท่านเอาใบลง
หือ
ใบยังค้างอยู่ทั้งนี้
ตัวนี้บ่แม่นใบมันอันนั้นเข้าแล้วบ่
เออมัน
มันใกล้ออกบ่
เออมันออกเลย
มันโผล่แล้วบ่
อืม
นี่ครับต้นนี้ ใบมันเหี้ยนเข้าเหี้ยนเข้ามันก็ออกปลีนะครับผม
ตัวนี้กำลังตัดไปข้างหนึ่ง ตัวที่สอง ต้องหันมีสองตัดไปหนึ่ง ก็ออกมาแทนอีกหนึ่งเป็นสองที่เก่า แต่ว่าตัวนี้ที่
บัดต่อไปก็สิได้ออกบ่แม่นสิคุอาทิตย์เอาโลดบ่บาดนี้
เห็น
ตัดปีก็คุอาทิตย์
ตัดปี ทั้งมือสองสามก็มี ทั้งมือกับปีนก็เว้นมือหนึ่งสองมือ ก็มาตัดอีกสองสาม
ครับ
ตัดปีตัดหัวปีออก
ตัดหัวปีเพราะว่าเทิงรวมปลาตัวน้อยนำเนาะ
นี่
นี่
ตัดถิ่นเลย
ตัดถิ้ม
บ่มีคนมาเอาไปกิน
มันปีก็ใหญ่ขนาด ลางเทื่อก็เอาไปให้ บ้านเพิ่นใกล้ใกล้นะครับ ให้ญาติให้อันนี้ ไปให้เพิ่น ลางเทื่อเพิ่นก็หมกขายนะครับ เอาไปให้เพิ่น ลางเทื่อก็เพิ่นก็มาซื้อหนูนำนะครับ เป็นรายได้
หลายเอามาแบ่งกิน
อีก เอาปลีกล้วยไปให้เพิ่น เพิ่นก็มาซื้อหนู ซื้อหนูไปเฮ็ดใส่หมก นะครับ
เพิ่นก็เอามาแบ่งแบ่ง
เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็มาแบ่ง ก็รายได้จากกล้วยนี่ล่ะครับ ก่อนหมู่ ก็ข่านำแหน่ ข่าเหลืองก็เรื่อยเรื่อยครับผม
เออนี่ นี่ของข้าว ข้าวกะทิ
ล้มลงได้บ่พ่อนี่ บ่ได้ดอกเนาะนี่
วางเส้น
ทางซินี่บ่ อื้อ ยืนจับ อั่น เครือกล้วยอยู่นะครับ เบิ่ง อู้ย มันใหญ่โพดใหญ่โพเลยเดะนี่ แต่ว่าคันมันเรียงดีดีมันก็สิยาวกว่านี้อยู่นะครับ
เมื่อวานก็ตัดสองปีเลย ปีนี้เขาได้ตัด ปีนี้บ่มี
คันตัดอยู่เรื่อยเรื่อย บัดยามนั้นมันก็ออกเครือ เราตัดเครือก็ตัดเรื่อยเรื่อยคือกันล่ะเนาะ เพราะว่า
โอ้ยพุ่นนี้
ป่าทางนี้ก็มี
ที่ทั้งพอตัดนี่เป็นโอ้ยสิบ่ได้ตัด ยังได้ตัดอีกอยู่นี่
อันนี้บักพร้าวกะทินะครับนี่ บักพร้าวกะทิ
จากราชบุรี
จากราชบุรี นะครับ มันกำลังแทงขึ้นมา งามเลยนะครับนี่ บักพร้าวกะทิ ขายหน่วยนี่ โอ้ ราคาดีนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็น กล้วยอิหยังเกาะพ่อ อั่น ตัวเราเอามาปลูกนั่นแหม
อ่ะ ไว้อยู่
ของพ่อใหญ่อวมแหม กล้วย อั่น ไข่บ่
ไปกับแจ
กล้วยไข่กำแพง ยามญาติพี่น้องมาหาก็ลางเทื่อก็ได้ตัดฝากเพิ่นนะครับ ตัดกล้วยตัด ลางเทื่อก็ขุดข่า ฝากเป็นของฝากก็ได้นะครับ ฝากแหน่พี่น้องกินแหน่ ขายแหน่นะครับ หัวปลีก็ให้พี่น้องนำ ลุงป้าน้าอา ต้นกล้วยก็ลุงมาเอานะครับ ใช้ประโยชน์ ใช้ประโยชน์ได้ฮอดต้นกล้วยนะครับ
ตัดอีกสองสามมือสี่มือ
ต้นนี้บ่
สี่มือได้อยู่
เครือนี้
อีกปี ตัดถิ่มเลยบ่มีคนเอา
ตัดถิ้มตัดถิ้ม
ลงเฟซแล้วบ่มีคนมาเอา
ลงเฟซ ขนาดลงเฟซ
ไปซื่อๆทั้งมือตัด คุณกองอีหลีทาง
อันนี้ก็สิมีบักมี่นำนะครับ บักมี่พันธุ์หยังดอกจื่อบ่ได้ เอามาปลูกสองพันบ่
แดงสุริยากับท้องประเสริฐ
แดงสุริยากับทองประเสริฐ เจ้าของล่ะครับเอามาเป็นคนปลูก จื่อบ่ได้ ฝั่งนั้นก็เอาตะไคร้มาปลูกนะครับ เฮ็ดคือกันนะครับกับ อั่น ฝั่งทางนี้ ปลูกตะไคร้ใส่เหง้าเพิ่น พู้นน่ะ หัวปลี วางโคโลเคเลอยู่ <laughs> หลายขนาด พู้นน่ะ อู้
เจ้าโหมันมีไงได
หกหัว หัวใหญ่ใหญ่
หุ่นอยู่ในภูป่าหุ่นก็มี ตัดลงลงหันก็มี
ฝั่งนี้ก็หลายนะครับ เครือ ต้นใดเอนลงเราก็หาตัดไม้มาค้ำนะครับ
หกเจ็ด
ต้นนั้นบ่แม่นใกล้แก่แล้วบ่
ตัวนี้ใจนะ ตัวนี้มันบ่ทีมันไว้งามอยู่
แม่นอยู่นี่
มันบ่แน่นทำไมมัน
คันมันห่างห่างมันก็ หน่วยมันก็งามนะครับ
อันนี้ตัวน้อยๆนี่
รูปทรงเพิ่น
ตัวน้อยๆแต่ว่าหน่วยสวยขนาดนี้
ต้นน้อย
งาม
ขนาดหดสปริงเกอร์เนาะ คันแม่นหน้าฝนสิปานใดครับผม เอาปุ๋ยเอาหยังมาให้ใส่นำแหน่บาดนี้
ตัวนี้ยังแน่นกว่า
งามขนาด
ตัวนี้หลายตัวนี้หลายโพดอีกแล้วนะจ๊ะ เป็นหนีบหนีบอีกแล้ว
ตัวนี้บ่ เครือป้อมๆ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ
มันหลายหวีแต่ว่าเครือมันสั้นมันก็เลยแหง่ๆกันอยู่
คลิปยาวแล้วนะครับ เดี๋ยวสิ เบิ่ง นี่ให้เบิ่งน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ น้ำอีกรอบหนึ่ง ไปเบิดแล้วครับ หลังจากมื้อวาน มื้อวานน้ำลวดกันแท้ขาดเป็นแถวนะครับ มื้อนี้ไปเบิดแล้ว มาไวไปไวขนาด เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณลุงป้าน้าอาที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ